สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับการละร้านไลออนคาร์นะคะ วันนี้การต้องบอกเลยว่าสาวกของ Honda CR-V ห้ามพลาดนะคะ เพราะว่าการจะรีวิวรถ rare item เป็นรุ่นที่ลูกค้าหาใช้กันเยอะมากๆนะคะ และที่สำคัญราคาดีมากๆนะคะสำหรับคันนี้เลยค่ะ จะเป็น Honda CR-V สองจุดสี่ อี แอล นะคะ เป็นตัวท็อปสุดขับ สอง นั่นเองนะคะ และเป็นปี สองพันสิบห้า คันนี้เขาเรียกว่า Gen สี่ Minor Change นั่นเองนะคะ และนี้ไมล์เพียงแค่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กิโลเท่านั้น เข้าศูนย์ตลอดทุกระยะนะคะ และเป็นมือเดียวจากป้ายแดงด้วยบอกเลยว่าสวยแน่นอนนะคะ และที่สำคัญราคาพิเศษมากๆ เพราะคันนี้การตั้งขายเพียงแค่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น สำหรับราคานี้นะคะ การต้องบอกเลยว่า ถูกกว่าซื้อตอนป้ายแดงกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ ถามว่าราคาที่ลดลงมากว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย โอ้โห การบอกเลยว่ามันสุดคุ้มจริงๆนะคะ แล้วได้รถที่เป็นรถตลาดด้วยก็คือ Honda CR-V ช่วงล่างแน่นหนึบนะคะ แล้วก็ขับนิ่มไม่แพ้ใครเลยนะคะ และอีกอย่างหนึ่งอย่างพื้นที่กว้างในการเก็บสัมภาระอีกต่างหาก และจะเป็นตัว Gen สี่ Minor Change ที่การย้ำนะคะ และคันนี้นะคะ โปรโมชั่นพิเศษมากๆ เพราะการจะแถมประกันปหนึ่ง หนึ่งปีเต็มนะคะ ไม่ว่าจะซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์แล้วก็ฟรีค่าโอนค่าจัดไฟแนนซ์นั่นเองนะคะ บอกเลยว่าลูกค้าซื้อไปนะคะ ไม่ต้องดาวก็ได้ จะดาวก็ได้ หรือจะอะไรเข้ามาคุยกับการได้เลยนะคะ และสำหรับลูกค้าที่ซื้อสดนะคะ บอกเลยว่าพิเศษมากๆ ขึ้นตามนี้เลยค่ะ ลูกค้าที่ซื้อสดนะคะ จ่ายเพียงแค่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ไม่ต้องจ่ายอะไรเพิ่มแล้วนะคะ การฟรีแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ฟรีค่าโอน ฟรีประกัน ฟรีน้ำมันเต็มถังกันไปเลยนะคะ และของแถมขึ้นตามนี้ รถสภาพสวยๆ เอาไปใช้ได้เลย และสำหรับลูกค้าที่จัดไฟแนนซ์พิเศษมากๆ เพราะคันนี้ฟรีดาวน์ไปเลยค่ะ ลูกค้าจะดาวน์เพิ่มจะฟรีดาวน์หรือจะเอาเงินกลับบ้านอะไรเข้ามาคุยกับการได้เลย และผ่อนเพียงแค่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทต่อเดือน สูงสุดเอาไปเลยเจ็ดปี และดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นเพียงแค่ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะ ลูกค้าซื้อได้ทั้งสดและจัดไฟแนนซ์ และพิเศษสำหรับลูกค้าของการนั่นก็คือ ไม่ว่าลูกค้าจะอยู่เหนือใต้ออกตกหรือ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ การจะมีไฟแนนซ์วิ่งเข้าไปเซ็นลูกค้านะคะ ถึงที่บ้านหรือที่ทำงานได้เลยนะคะ พอไฟแนนซ์อนุมัติลูกค้าเข้ามารับรถหรือจะให้เราส่งก็ได้บอกเลยว่าพิเศษมากๆ ทั้งการซื้อการส่งการดูแลรถ โอ้โห เราจะดูแลลูกค้าให้สะดวกสบายทุกกระบวนการในการซื้อรถสำหรับร้านไลออนคาร์นี้เลยนะคะอ่ะเดี๋ยวการจะพามาดูภายนอกภายในกันดีกว่านะคะว่ารุ่นนี้นะคะมีอะไรที่แตกต่างนะสำหรับอย่างที่การบอกนะคะตัว Minor Change นี้นะคะมันจะพิเศษนั่นก็คือเขาจะ Minor Change ทั้งภายในและภายนอกนั่นเอง ภายนอกเนี่ยที่เห็นหลักๆเลยก็คือตัวกระจังหน้านะตัวไฟนะคะแล้วภายในก็จะเป็นเบาะที่ไม่ใช่ตัว เบาะย่นแล้วนะคะจะเป็นเบาะตึงนะคะภายในจะได้สีดำด้วยนะคะถ้าภายนอกสีขาวภายในจะสีดำการต้องบอกเลยว่าลูกค้าหาใช้ภายในสีดำกันเยอะมากเพราะมันจะทำให้ดูสปอร์ตนั่นเองและมาพร้อมด้วยระบบ Push Start นะคะแม็กก็ change นะคะและอีกอย่างหนึ่งนะคะที่การบอกว่าทำไมถึง rare item เพราะโฉมนี้นะคะตัว Minor Change จะผลิตแค่สองปีเท่านั้นนะคะหรือว่าแค่ปีครึ่งเท่านั้นก็คือปีสิบห้าแล้วก็ปีสิบหกต้นปีนะคะเพราะว่าปีสิบหกปลายปีจะไปผลิตตัว All New แล้วนะคะทำให้รุ่นนี้เนี่ยในตลาดค่อนข้างน้อยและที่การย้ำมาตลอดว่า คุ้มเพราะว่าราคามันลดลงไปกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะการว่ามากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าป้ายแดงเนี่ยคันนี้นะคะไม่ต่ำกว่า หนึ่งจุดห้า ล้านนะคะแต่ตอนนี้นะคะการมาตั้งขายเพียงแค่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะบอกเลยว่าโอ้โหลดลงกว่า ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ การถึงได้บอกว่ามันคุ้มมากๆเพราะว่ามันไม่ใช่รถที่แบบว่าเป็นแบรนด์รองหรือเป็นรถที่แบบว่าไม่มีใครใช้ในตลาดแต่อันนี้ลูกค้าได้ใช้ ซี อาร์ วี กันเลยนะคะบอกเลยว่าเป็นรถอันดับต้นๆที่คนหาใช้กันเยอะมากๆนะคะอ่านเดี๋ยวการมาให้ดูเลยและไฟหน้าก็มีการเชนนะคะแล้วสวยมากลูกค้าดูเลยไฟหน้าจะเป็นไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัติด้วยนะคะนับครบเลยไฟตัดหมอกก็มีนะคะและที่สำคัญ ตัวสี จะเป็นสีขาวมุกนั่นเองและสีขาวอันนี้นะคะไม่ต้องเพิ่มเงินนะคะเพราะว่าการขายราคานี้เลยนะคะไม่ต้องเพิ่มเงิน หมื่นห้าพัน สองหมื่น เวลาลูกค้าไปออกรถป้ายแดงและสำหรับสีการบอกเลยว่าคันนี้สะเก็ดหินน้อยมากๆและเจ้าของเดิมดูแลมากๆเป็นรถมือเดียวจากป้ายแดงนะและสำคัญอีกอย่างหนึ่งเวลาที่เจ้าของเดิมดูแลรถดีนะคะลูกค้าที่ซื้อไปจะได้รับรถที่สภาพสวยแล้วก็พร้อมใช้งานไม่จุกจิกนะคะและสำหรับคันนี้เนี่ยสีเนี่ยการบอกเลยว่าเป็นสีเดิมๆไม่ได้มีการสาสีจากสายตาที่การดูนะคะความสวยของสี เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบแปด การให้เลยนะคะเพราะสะเก็ดหินน้อยมากๆนะคะและในส่วนของตัวแม็กนะคะอย่างที่การบอกคันนี้จะเป็นตัว Gen สี่ Minor Change แม็กเขาก็จะเป็นลาย two-tone ดำโครเมียมแบบนี้นะคะและจะได้ยางใหม่ในส่วนของ Bridgestone ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลยโอ้โหลูกค้าจะได้ ยางก็ใหม่แถมแม็กเนี่ยลูกค้าดูเลยริ้วรอยอะไรแม็กนี่คือแทบไม่มีเลยนะคะ แทบไม่ได้เบียดฟุตบาทหรืออะไรเลยขับแบบดีมากๆนะคะ และตรงซุ้มล้อนะคะ อันนี้เดิมๆไม่มีสนิมขึ้น ไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมนะคะ เป็นรถเดิมๆเลย และในส่วนของกระจกมองข้างก็จะมีไฟเลี้ยวนะคะ และรุ่น สองจุดสี่ อี แอล เขาจะมาพร้อมด้วยระบบ Push Start แล้วนั่นเองนะนี่มีกันสาดด้วยนะคะ แล้วสีเสมอกันทั้งหมดการต้องบอกเลยว่าไม่มีการสาดสีสภาพสีสวยมากๆนะคะ และสำหรับอีกจุดหนึ่งที่บ่งบอกความเป็นตัว Minor Change นั่นก็คือด้านหลังนั่นเองนะคะ เป็นไฟไฟอันนี้นะคะบอกเลยว่าเวลาขับไปเนี่ยจะรู้เลยว่าเป็นตัว Minor Change ก็จะมีไฟเบรกดวงที่สามนะคะ แล้วก็จะมีกล้องหลังมีเซ็นเซอร์ครบเลยนะคะ คันนี้ลูกค้าไม่ต้องไปติดตั้งอะไรเพิ่มแล้วนะคะ แล้วเวลาเปิดก็ง่าย นี่แค่นี้เอง คือมันจะค่อยๆเด้งขึ้นไป CR-V เป็นรถที่เปิดประตูหลังง่ายมากๆอ่ะเดี๋ยวการจะให้ดูตัวน็อตตัวเม็ดอาร์คกันเลยนะคะ อันนี้ฝากระโปรงหลังนะคะ ตัวน็อตไม่มีไขนะคะ ลูกค้าดูเลยโหมุมสวยมากนะคะ อันนี้เดิมๆจากป้ายแดงสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจการต้องบอกเลยว่าดูรีวิวการให้ดีนะคะ เพราะการจะรีวิวทุกซอกทุกมุมนะคะ ลูกค้าตัดสินใจได้เลยแล้วเสานะคะ เสารับสัญญาณเขาจะเป็นครีบปลาฉลามแล้วด้วยรุ่นนี้อ่ะแล้วภายในให้กล้องแพนไปเลย ภายในการต้องบอกเลยว่าใหม่มากๆกลิ่นใหม่ยังอยู่เลยแล้วตัวพลาสติกหุ้มเบาะยังอยู่อยู่เลยลูกค้าริ้วรอยน้อยมากๆ อันนี้การต้องบอกตรงๆว่าเจ้าของเดิมใช้ยังไงก็ไม่รู้ว่าให้มันใหม่แบบนี้นะคะ อันนี้การใช้ไม่ได้จริงๆ เพราะว่าใหม่มากอ่ะคือถ้าถามการนะคะว่ารถที่สภาพแบบนี้นะคะ ภายในใหม่แบบนี้ภายนอกสภาพอย่างเงี้ยมันต้องเป็นรถที่ใหม่แค่หลักหมื่นต้นๆนะคะ แต่อันนี้คือขึ้นอยู่กับเจ้าของดูแลจริงๆ และการอยากให้ลูกค้าที่หาเข้ามาดูจริงๆ เพราะว่าการไม่ได้พูดเวอร์ไปเลยนะคะ ถ้ารถคันไหนที่มันใหม่จริงๆเนี่ยการจะบอกย้ำลูกค้าเลยว่าต้องเข้ามาดู เพราะว่าการจะมีแค่คันนี้คันเดียวจริงๆนะคะอ่ะเดี๋ยวการจะพาไปดูภายในกันว่าที่การบอกว่าใหม่นักใหม่หนาเนี่ยสภาพเป็นยังไงไปดูกันค่ะ นี่นะคะคือภายในที่การบอกการต้องบอกเลยว่าทั้งใหม่ทั้งหรูหรามากๆ และคันนี้ที่การบอกว่าเป็น push start นะคะเหยียบเบรกกด push start เลยนี่โหเสียงนิ่มมาก ลูกค้าได้ยินเสียงไหมคะ บอกเลยว่าเสียงเงียบมาก ไม่มีกระตุกไม่มีเสียงแก๊กๆเลยนะ แล้วคันนี้นะที่การบอกว่าเข้าศูนย์ตลอด การโชว์ก่อนเลยดีกว่านะคะ อันนี้จะเป็นสมุดคู่มือนะคะ นี่คู่มือเอกสารครบนะคะ อันนี้จะเป็นคู่มือของ CR-V แล้วก็นะคะนี่ book service นั่นเองนะคะอ่ะนี่การให้ลูกค้าดูเลยนะคะ เข้าศูนย์ตลอดทุกระยะจริงๆนะคะ แล้วระยะล่าสุดนะคะเพิ่งจะเข้ามาเมื่อเดือน เก้า ปีนี้นี่เองนะคะ ลูกค้าท่านใดซื้อไปยังไม่ต้องเข้าศูนย์นะคะ ไปเข้าระยะถัดไปได้เลยนะคะ บอกเลยว่าคันนี้สภาพสวยจริงๆนะคะ แล้วเบาะนะคะ ในตัวของเบาะเนี่ยจะเป็นเบาะ Minor Change นะคะ จะเป็นเบาะหนังสีดำปรับไฟฟ้าคู่หน้าแล้วนั่นเองนะคะ บอกเลยว่าเบาะสภาพใหม่มากๆนะคะ อันนี้เป็นเบาะเดิมจากป้ายแดงนะคะ ตัวประตูเองนะคะ ลูกค้าดูเลยริ้วรอยแทบไม่มีเลย ไม่มีเลยดีกว่า ไม่ใช่แทบไม่มี ไล่มาตรงตัวคอนโซลเลยนะคะ คอนโซลเนี่ยจะมีแอร์แบ็กคู่หน้านะคะ จะแอร์แบ็กคนนั่งแล้วก็แอร์แบ็กคนขับ และในส่วนของหน้าจอนะคะ จะมีก็คือระบบนำทางนั่นเองนะคะ หรือ Navigator เพราะว่าเขาเป็นตัวท็อปสุดนั่นเองนะคะ แล้วก็นะคะเชื่อมต่อบลูทูธนะคะ โทรศัพท์ audio อะไรคือได้หมดเลยนะคะ อันนี้จะเป็นจอของ Honda นะคะ มาในตัวท็อปสุดนั่นเอง แล้วก็จะมีกล้องหลังด้วยนะคะ และเลื่อนถัดมาลงข้างล่างนะคะ ก็จะเป็นระบบแอร์ แอร์นะคะ ก็จะเป็นแอร์ดิจิตอลแยกซ้ายขวาแล้วนั่นเองนะคะ มีไล่ฝ้าหน้าไล่ฝ้าหลัง ลูกค้าสามารถเปิดใช้ตามใจได้เลยนะคะ และนี่เกียร์ เกียร์ใหม่มาก ลูกค้าดูเลยนะคะ อันนี้จะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ เกียร์ของ ซี อาร์ วี เขาจะวางแบบนี้นะคะ ทรงสปอร์ตนั่นเอง จะมี power outlet นะคะ แล้วก็วางของอื่นๆได้เลย อันนี้นะคะจะเป็นหน้าปัดเรือนไมล์นะคะ แล้วไมล์เพียงแค่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กิโลเมตรเท่านั้น จะเป็นเกียร์ออโต้นั่นเอง และเป็นมือเดียวจากป้ายแดงด้วยนะคะ ส่วนพวงมาลัยลูกค้าดูเลยนะคะ ใหม่มากลูกค้า โลโก้ Honda นี่คือแบบเงาวิ้งอยู่เลยอ่ะอ่ะและทางด้านซ้ายนะคะ ก็จะปรับเสียงลดเสียงนะคะ คุยโทรศัพท์เปิดในส่วนของหน้าจอทางด้านซ้ายนะคะ ด้านขวานะคะ อันนี้จะเป็น Cruise Control นั่นเองนะคะ เวลาเดินทางไกลๆนะคะ ลูกค้าสามารถที่จะเซตในส่วนของ Cruise Control ได้นะคะ การขับขี่จะได้ไม่เหนื่อย แล้วก็จะมีเกียร์ Paddle Shift นะคะ สามารถปรับเปลี่ยนอัตโนมัติ หรือเกียร์ manual ตามการใช้งานได้เลย แล้วก็ไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัตินะคะ และกระจกมองข้างก็จะปรับไฟฟ้าแล้วด้วยรุ่นนี้ ส่วนของเบาะหลังนะคะ การบอกเลยว่าสภาพป้ายแดงเอามาเลยนะคะ เพราะว่ายังมีพลาสติกห่ออยู่เลย ลูกค้าดูเลยนะคะ แล้วเบาะไม่มีย่นไม่มียับอะไรเลยอ่ะ คือเขาซื้อมาเขาได้นั่งแถวหลังบ้างหรือเปล่าเนี่ยนะคะ ถ้าเราจะขึ้นนะคะ การบอกเลยว่าง่ายมากสำหรับ ซี อาร์ วี นี่ไม่ต้องปีนป่ายอะไรทั้งนั้นนะคะ ก้าวขึ้นได้เลย ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายเด็ก เพราะรถเขาไม่ได้สูงมากนะคะ แล้วขายังเหลืออีกเยอะมากๆ ลูกค้าดูนะคะ และอย่างหนึ่งนะคะ ไม่ร้อนเพราะเขามีแอร์ตอนหลังด้วยนะคะ เราสามารถที่จะ ไว้แขนก็ได้ไว้ชากาแฟอะไรได้หมดนะคะจะเปิดไฟอะไรได้หมดเลยบอกเลยว่าเป็นรถอเนกประสงค์มากๆนะคะและสำหรับรถแบบนี้นะคะการบอกเลยว่าเป็นรถครอบครัวที่คุ้มค่ามากๆนะคะจะใช้ในเมืองจะใช้ต่างจังหวัดนะคะก็ดีไม่แพ้กันเพราะว่าสมรรถนะช่วงล่างที่นิ่มนวลนะคะแน่นนะคะและยังได้เครื่องยนต์เบนซินที่เงียบนะคะและอย่างหนึ่งภายในที่กว้างนะคะนั่งสบายทั้ง แถวตอนที่หนึ่งแถวตอนที่สองนะคะการบอกเลยว่านั่งสบายมากๆถ้าจะเป็นครอบครัวเล็กหรือแบบว่าเอ้ยโหเป็นแฟนกันไปเที่ยวอันนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะจะมีลูกใส่คาร์ซีทก็ได้เหมือนกันโอ้โหบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากๆนะคะและอีกอย่างหนึ่งนะคะสำหรับคันนี้นะคะการจัดโปรโมชั่นในราคาพิเศษเพียงแค่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทที่การย้ำมาตลอดว่าลดลงจากป้ายแดงกว่า ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ คุ้มค่ามากๆและรุ่นนี้หาใช้ยากมากๆนะคะเป็นตัว rare item และที่สภาพสวยๆแบบนี้นะคะ ยิ่งเป็น rare item เข้าไปใหญ่นะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจการบอกเลยนะคะว่าถ้าลูกค้าจะเข้ามาดูรีบเลยนะคะและคันนี้นะคะสภาพสวยมากถ้ามาดูแล้วไม่สวยไม่ถูกใจมาคุยกับการได้เลยเพราะการบอกเลยว่าถ้าการรีวิวรถแล้วถ้ามันใหม่เนี่ยการจะพูดเลยว่ามันใหม่แล้วลูกค้าต้องไวนะคะเพราะมันจะใหม่กว่าสภาพจริงที่ใช้งานจริงๆนะคะลูกค้าสนใจทักการเข้ามาได้เลยนะคะการมีคันนี้คันเดียวที่จะเป็นรุ่นตัว Minor Change ตัวนี้หายากมากๆเพราะว่าปีนี้การเอามาขายได้แค่ สองสาม คันเองนะคะลูกค้าที่หาอยู่ต้องไวจริงๆนะคะอ่ะเดี๋ยวการจะพาไปดูห้องเครื่องว่าห้องเครื่องอันนี้เนี่ยจะใหม่เหมือนกับภายในภายนอกหรือเปล่าไปดูกันค่ะเดี๋ยวการจะเปิดห้องเครื่องให้ดูค่ะอันนี้การสตาร์ทรถไว้ด้วยนะคะ ต้องบอกเลยว่าเสียงแบบว่าเงียบมากไม่มีแก๊กๆอะไรเลยอ่ะเริ่มต้นกันที่น็อตฝากระโปรงอะไรเลยนะคะนี่การไล่ให้ดูเลยนะคะตัวในส่วนของที่กันความร้อนอะไรใหม่มากๆนะคะสติกเกอร์อะไรยังอยู่ทุกจุดอันนี้เป็นฝากระโปรงเดิมๆนะคะ โหสวยมากๆนะคะและห้องเครื่องเรียบร้อยมากๆไม่มีอะไรแตกไม่มีอะไรหักเลยและแต้มจุดป้ายแดงยังอยู่ทุกจุดนะคะแล้วเครื่องยนต์จะเป็นเครื่องยนต์ Earth Dream นะคะในส่วนของ iVTEC ของ Honda นั่นเองนะคะเครื่องยนต์ตัวนี้เขาจะเคลมว่าอึดทนแล้วก็ประหยัดน้ำมันมากๆนะคะแล้วนี่ในส่วนของอ่า น้ำมันเครื่องนะคะลูกค้าดูเลยไม่มีไอ ไม่มีควันขาวไม่มีอะไรและเสียงเครื่องไม่มีเคกไม่มีอะไรการพยายามเอา กล้องเนี่ยไปใกล้ๆเลยนะคะจะได้ให้ลูกค้าเห็นชัดๆเลยนะคะโอ้โห บอกเลยว่าน่าใช้มากๆและคันนี้จะเป็น สองจุดสี่ ด้วยนะคะหรือว่า สองพันสี่ร้อย ซีซีนะคะเป็นเครื่องยนต์เบนซินเวลาปิดก็ง่าย นี่แค่นี้เองนะ และคันนี้จะเป็นเครื่องเดิมไม่มีการเปลี่ยนเครื่องมานะ การต้องขอย้ำเลยว่าเล่มไม่เคยสูญหายไม่เคยเปลี่ยนเครื่องนะคะ เป็นรถบ้าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่รถเช่าหรือรถประมูลนะคะ และคันนี้ยังได้ทะเบียนสวยด้วย เก้าเก้าสี่ห้า นั่นเองนะคะ รถสวยทะเบียนสวย รถเข้าศูนย์ตลอด รถมือเดียวนะคะ เป็นรุ่น rare item ไม่ซื้อก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วค่ะ และราคาดีมากๆ และโปรโมชั่นที่การให้ดีสุดๆนะคะ แล้วรุ่นนี้นะคะ สองจุดสี่ เนี่ย การต้องบอกก่อนว่าเวลาที่วิ่งระยะทางไกลๆนะคะ รถ สองจุดสี่ เนี่ยเขาจะค่อนข้างประหยัดเลยนะคะ เพราะว่าด้วยแรงอัตราการเร่งด้วยอะไรเนี่ยทำให้การวิ่งระยะไกลๆเนี่ยไม่กินน้ำมันเลยนะคะ และช่วงล่างสมรรถนะเวลาไปต่างจังหวัดไปอะไรเนี่ย โอ้โห การกระสะเทือนหรืออะไรเนี่ยแทบไม่ได้รู้สึกเลย เพราะว่าช่วงล่างของ ซี อาร์ วี เขาดีมากๆนะคะอ่าและสำหรับคันนี้นะคะ ถ้าลูกค้าสนใจนะคะ การบอกเลยว่าง่ายมากๆ เพียงแค่ทักมานะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube ไลน์ หรือจะโทรเข้ามาก็ได้นะคะ หรือลูกค้าท่านใดอยากจะเข้ามาดูรถที่นี่ง่ายมากๆ เพียง search ใน Google Map ว่า ไลอ้อน คาร์ รถมือสองนะคะ การปักหมุดไว้ตรงนี้เลย ร้านเรานะคะ จะอยู่ตรงเส้นกาญจนาภิเษกบางแคแถวสมาคมชาวปากใต้นี่เองนะคะ หาง่ายมากๆเลย และร้านจะเปิดทุกวันนะคะ ตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึง หกโมงเย็น ลูกค้าเข้ามาดูรถกันได้เลย จะโทรมาหาการหรือจะโทรหาเปรมก็ได้นะคะ เข้ามาดูได้เลย และที่สำคัญก่อนลูกค้าจะออกรถ เราจะทำการล้างขัดสีเคลือบสีฉีดยาฆ่าเชื้อ ต้องบอกเลยว่าลูกค้าได้รับรถสภาพสวยๆ สภาพป้ายแดงแบบนี้ไปแน่นอนนะคะอ่ะวันนี้การรีวิวคันนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ อยากจะฝากว่าลูกค้าไปนะคะสำหรับสาวก ซี อาร์ วี หรือ Honda นะคะที่อยากได้รถสวยสภาพดีๆนะคะ ใช้งานได้อีกยาวนะคะ ต้องคันนี้เลยนะคะ วันนี้การขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ